ถ้าอยากได้คะแนนคณิตหนึ่งใส่กระเป๋าตุงๆหกคะแนนฟรีๆอย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้นะครับ เก็งโจทย์น่าออกคณิตประยุกต์หนึ่งและสองนะครับข้อที่แปดที่สองบทตัวแปรสุ่มอีกแล้วนะครับข้อนี้นะครับทุกคนจ๋าเป็นบทตัวแปรสุ่มเป็น part ของหัวข้อการแจกแจงทวินามซึ่งปีล่าสุดเนี่ยข้อสอบคณิตหนึ่งหกแปดออกแม่งสองข้อหกคะแนนแล้วง่ายๆใส่เป๋าง่ายๆเลยจริงๆนะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับต้นครับพี่ขอทวนทฤษฎีบททวินามก่อน ถ้าเกิดตัวแปรสุ่มไหนเนี่ยนะคุณครับมันเป็นการแจกแจงทวินามนะสูตรของมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนครับสูตรมันจะเป็นถ้าสมมุติว่าความน่าจะเป็นของ x ที่จะได้ค่า x เนี่ยมันจะเท่ากับ n เลือก x n n คือจำนวนการทดลองทั้งหมดโอเคไหมครับ แล้วคูณกับ p p คือความน่าจะเป็นที่มันจะสำเร็จนะครับ p กำลัง x นะครับแล้วก็คูณกับหนึ่งลบ p ยกกำลัง n ลบ x อย่าลืมนะครับย้ำว่า p เนี่ยคือความน่าจะเป็นที่มันจะสำเร็จแล้วหนึ่งลบ p ก็คืออะไรครับไม่สำเร็จทีนี้แล้วลักษณะโจทย์ยังไงครับพี่ที่เราจะใช้การแจกแจงทวินามหรือใช้สูตรนี้ โจทย์นั้นจะต้องเป็นการทดลอง n ครั้งนะครับเป็นแนวการทดลอง n ครั้งซึ่ง n ครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วเกิดผลลัพธ์ได้แค่สองแบบ คือสำเร็จกับไม่สำเร็จจบ โอเคไหมครับอ่านลองอ่านโจทย์ดูโจทย์คนนี้เขาบอกว่าขวัญเนี่ยสุ่มหยิบลูกบอลจากกล่องนะครับซึ่งมีลูกบอลเนี่ยอยู่ห้าลูก เป็นสีแดงเนี่ยทุกคนครับหนึ่งลูกนะครับเป็นสีขาวเนี่ยนะครับสีขาวเอาสีเหลืองไฮไลท์แล้วกันเนาะเป็นสีขาวสี่ลูกนะครับ เป็นจำนวนห้าครั้งทุกคนครับโดยหลังหยิบลูกบอลแต่ละครั้งเนี่ยจะนำลูกบอลที่หยิบได้ใส่คืนนั่นหมายความว่าทุกคนครับสีแดงมีหนึ่งลูก จากทั้งหมดห้าลูกงั้นความน่าจะเป็นที่จะได้สีแดงเท่าไหร่เอ่ย ก็หนึ่งในห้าและความน่าจะเป็นเนี่ยที่จะได้สีขาวเท่าไหร่ครับสีขาว ก็สี่ในห้าจริงไม่จริง โอเคไหมครับโอเคนะสี่ในห้านะทีนี้เขาถามอะไรครับจงหาความน่าจะเป็นด้วยครับที่ขวัญเนี่ยจะหยิบได้ลูกบอลสีแดงสามครั้งจากห้าครั้ง เป็นการแจกแจงทวินามไหมเป็นเพราะหนึ่งมีเหตุการณ์ได้แค่หยิบแดงไม่ก็ขาวไม่มีสีม่วงสีม่วงมึงผีหลอกแล้ว ถูกไหมครับไม่ใช่สีม่วงแน่ๆฉะนั้นทุกคนครับมีได้แค่สองครั้งคือแดงเอ้ยมีสองเหตุการณ์คือแดงไม่ก็ขาวและที่สำคัญคือห้าครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกันคนละอย่างถูกไหมครับเขาถามว่าความน่าจะเป็นที่ได้สีแดงสามครั้งจากห้าครั้งนั่นหมายความว่า x เล็กในที่นี้คือสามเพราะต้องการสามครั้งและ n ก็คือจากห้าครั้ง n คือห้านั่นเองแล้วนี่คือ x เล็กคือสามฉะนั้นน้องเข้าสูตรเลยครับสูตรก็คือ px เท่ากับสาม n คือห้าก็ห้าเลือกสามถูกไหมครับ P ในที่นี้คือเราสนใจเหตุการณ์ที่จะสำเร็จก็คือสีแดงสีแดงจะกลายเป็น P และอันนี้ก็คือหนึ่งลบ P นั่นเองโอเคไหมครับฉะนั้นเราเข้าสู่อะไรครับ P คือหนึ่งในห้า หรือหนึ่งส่วนห้านั่นเองยกกำลังอะไรครับยกกำลังสามแล้วก็คูณกับสี่ส่วนห้ายกกำลังอะไรครับยกกำลังสองพอห้าลบสามได้สองจบแล้วเนี่ย ห้าลบสามเป็นอะไรครับถ้าน้องคิดเลขไม่ผิดไม่เพี้ยนมันจะได้สิบ จบสิบคูณกับหนึ่งส่วนห้ากำลังสามและคูณกับสี่ส่วนห้าทั้งหมดกำลังสองไม่ต้องคำนวณเลขเพราะมีในช้อยข้อไหนครับข้อห้า จบ มีช้อยข้อห้าจบข้อนี้เก็บคะแนนและทำไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วย ที่สำคัญคือออกสองข้ออีกข้อนึงเดี๋ยวว่ากัน อี พี หน้าโอเคไหมครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามพี่ด้วยโอเคไหมครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเหล่าคนสอบติดทุกคนนี่อวยพรไว้ก่อนล่วงหน้าใครรับคำอวยพรก็คอมเมนต์ข้างล่างว่าสอบติดแล้วกันเนาะ